ผมผมไม่ได้เอามา
เฮ้ย ดาริง ตี หนุ่มตี
เอาไปทำอะไร
อ๋อเอาไปทำไม ฉันได้แล้วเนี่ย อยู่ไหนเนาะ มีลูกค้าเอาไปลง TikTok ยอดวิวเท่าไหร่
สองล้านกว่า
อุ้ย สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์ LOOKS นะคะ ตองค่ะ
ตอนอค่ะ
ยูค่ะแพรวาค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณยู
วันนี้เรามาตลาดนิกรนะคะ ซึ่งเป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองทั้งมือสองแล้วก็มือหนึ่งค่ะ เหมือนว่าเราจะมีภารกิจใช่ไหมนะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะทีมงาน
วันนี้เราจะมีภารกิจมาให้สาวๆเล่นกันคือ ทั้ง สี่ คนจะต้องสุ่มเลือกหมายเลขหนึ่งถึงสี่โดยธีมวันนี้จะเป็นเสื้อผ้าท้องถิ่นทั้งหมด และให้สาวๆได้ไปหาชุดมาประยุกต์กันที่ตลาดนิกรจังหวัดอุบลราชธานี ที่ขึ้นชื่อเรื่องตลาดเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง และก่อนที่สี่สาวจะได้สุ่มชุดนั้น เราไปเช็คไลฟ์สไตล์ของทั้งสี่คนกันก่อนดีกว่า คนแรกจอนอ สาวหวานสไตล์ Korea โคใจ มักจะเห็นเธอในลุค clean girl เรียบง่ายแต่ดูหรูหราหมาเห่า คนที่สอง ตอง feel สาวดอกไม้ clean girl นิดๆ บางครั้งก็แวะไปแต่งแนวแซ่บเบาๆ คนต่อมา ยู สาว cute สไตล์ญี่ปุ่น ชอบแต่งลุคใส่กระโปรงสุดๆ และคนสุดท้าย แพรวา สาว fierce เก๋ วาย ทู เค สุดๆ แต่งอะไรก็จะมีลูกเล่นอยู่เสมอ ด้วยความเท่คลาสสิกของเธอ โจทย์คือชุดท้องถิ่น และแน่นอนว่าสาวๆ ยังไม่เคยแต่งมาก่อน โฟร์ LOOKS จะเลือกอะไรมาแต่งกับชุดที่ได้ ไปชมกันเลย
ขอขอเลือกกัน
โอเคโอเค
เอ่อผม number one ครับ number one
โอเคครับ
งั้นเอาเลขสองแล้วกัน
เลขสองอ่ะ อันนี้เอา โอ้ยตึงตึง
คือเราเลขสี่ก็ได้
โอเค เอาเลขสามเลขสาม
เลขหนึ่งครับ
เอาเลขหนึ่งเดี๋ยวอันนี้คือของเลขหนึ่งเหรอ
ใช่
อันนี้ มันจะไปประยุกต์ยังไง
ต้องนี่แหละโจทย์
นี่ค่ะหมายเลขหนึ่ง เรา ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อแล้วเดี๋ยวไปรอติดตามค่ะ
หมายเลขสองครับ
สองเอาไปเอา โคตรจะโคตรจะไทยอ่ะ
กลางกลางกลางกล้องดูกลางกล้องดู
อ๋อเป็นสายเดียว
ให้ไปแต่งกับอะไร
เลขสามครับเลขสาม
อะไร
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละค่ะปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าในเด้อ
ไหนอะไรสิ
เออผมผมไม่ได้เอามา
เฮ้ย
เดี๋ยวจะค่อยขึ้นรูปเอาก็ได้อ่ะหนึ่งสอง
ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปแต่งตัวใน อี พี ที่สองแต่ว่า อี พี นี้เราจะไปหาเสื้อกันก่อนอยู่ที่นี่
ซึ่งบอกเลยว่า ค่อนข้างยาก เพราะมันเป็นของพื้นถิ่นเนาะ
พื้น
แล้ว
พื้นถิ่น
เราโอเคของท้องถิ่นเราจะไปประยุกต์ใช้ยังไงก็ เดี๋ยวไปรอติดตามชมคลิปวันนี้เลยค่ะ ดาริง
หนุ่มสี
ตอนนี้เราอยู่ที่นิกร เราจะมาหาเสื้อผ้ากันแล้ว ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะหาอะไรมาประเดบ
อเด
ใช่ไหม
อเดบ
อะไรนะคุณวันนี้คุณมีสไตล์ในหัวหรือยัง จากการที่คุณได้เห็นของคุณแล้ว
อ่ะจริงๆก็อยากกระโปรงมั้งอยากหาแบบเนคไทมาพันคอ
ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าผ้าขาวม้าจะไปทำอะไรได้บ้าง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปหากันเลยค่ะ
เรา
ฉันได้แล้วเนี่ย เป็นไงล่ะ กับผ้าขาวม้า
แล้วแล้วออน
โอ้เลิศเลยแหละ
อาจจะยังค่ะอาจจะยัง
ตรงนี้น่าจะยังไม่มีสิ่งที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู
กางเกงโซนอื่นก่อน
สีสวยสีสวย
เสื้อสีชมพูตอนนั้นไม่หัก
เราจะซื้อไปใส่
นี่เด็กเสื้อสีชมพูเหมือนกัน
ฉันอยากได้นี่แหละ
ต้องถ่ายกันเลยไม่ใช่อันที่จะใส่
อุ้ยตัวนี้ก็เก๋นะ ทุกคนว่าเข้าไหมคะ ถ้าเข้ากดหนึ่งไม่เข้ากดศูนย์ฉันเจอ
อุ้ย
แบบเลิศเด้เราเจอกระโปรงตัวนี้น่าสนใจ เราจะเอาไป adapt กับผ้าขาวม้าของเรา น่าสนใจน่าสนใจ
ยังไม่เจอเลยเลย
อันนี้สิบบาทนะจ๊ะเอา
อันนี้ใส่ได้อันนี้ใส่ได้
เอาไปใส่
ได้แล้ว
เขาเขามี taste คนนี้เขามี taste
แต่มัน
ผมเชียร์
แอบบางนิดนึงนะ ไม่เป็นไร เราเก๋เราคนเก๋
เออเราสีเหลืองอย่างสีเหลือง
กล้วย
ว่าทำไมมันดูยากจังวะเสื้อตัวเนี้ย
ไม่
ต้องใส่กับอะไรวะอ่ะนี่เขาจะได้รู้ว่ากูไม่ได้ขโมย
ของอายุยากสุดเลย
เออแม่งไม่มีอะไรเข้ากับมันแล้ว
มีเราสามารถเราสามารถ
แนวเขาเลยนะโอเค
ผมว่าผมผมได้ไอเดียกับผ้าขาวม้าแล้ว คุณคิดว่าไง
เอาเอาไว้ตัวไหนเอ้ยตัวเป็น
ใช่ก็
มันเป็นเกาะอกอุ้ย
ผมว่าเลิศนะ ผมว่าเลิศนะ
อันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ยังไม่เจอจ้ะต้องถ่ายกันเลยไม่ใช่อันที่จะใส่
เอาไปทำอะไรพี่
อ๋อเอาไปทำไม
นี่ฮะ ได้แล้วนะครับหนึ่งคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูดกูดกูดคุณได้หรือยัง
เขาเครียดอยู่เขาเครียด
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือเราย้ายโซนมาแล้วนะคะ ตอนแรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้แล้ว เพราะว่าแพรวาบอกว่าอย่ามาโซนนี้เพราะไม่เจอของที่ถูกใจ ซึ่งฉันก็ไม่ถูกใจเหมือนกัน
ติดสะโพก
มันต้องแบบ
แต่ไม่ได้ เพื่อได้
มันติดสะโพก ใส่ได้เลยเอาเอาได้เลย
นี่
แบบเก๋แบบเลิศแบบปังแปะ
ดูดูมันได้กระโปรงอันนี้ไอ้กางเกงกางเกง แบบเลิศเลยของรีวายของรีวาย
แน่นอนแน่นอนคอนเซปต์ Mean Girl ในในธีมอะไร
ของพื้นถิ่นเนาะ
ธีมธีมท้องถิ่น
ผ้าท้องถิ่นนะ
มามายินดีกับความสำเร็จของเพื่อน
คนนี้เขาเศร้าซึมเศร้าแล้ว
ยังหาไม่ได้หรอ
ไม่ไหวแล้ว
ๆไม่ยังไม่เจอที่ถูกใจอยากได้กระโปรงสีเหลือง คนคือตอนนี้ขออนุญาตแยกมาถ่ายเดี่ยวกันนะ เพราะว่าอยากได้กระโปรงสีเหลืองนะทุกคน
เราจะมาเป็นกำลังใจให้ยูวีนะคะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราไม่ไหวแล้ว ให้คุณยูเขาสู้ก่อนนะคะ อยู่ไหนเนาะก็
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็คือเหมือนเพื่อนจะได้หมดแล้วมั้งเพื่อนไปเดินซื้อออกมาแล้วฉันยังไม่ได้เลย ไม่จริง ๆ มีคิดไว้ในหัวอยู่นะ แต่ว่าหาไม่ได้ สีเหลือง ได้กระโปรงแล้วจากที่แบบผมค้นมาทั้งดงนี้ ได้เจอกระโปรงที่ถูกใจแล้วเอาตัวนี้แหละ นี่ได้แล้ว ได้เหรอ ได้ได้เลยเข้าไหมเข้าไหมอ่ะดู
ใช่ว่าเข้านะ เออ
สีมันแมทกัน
เข้า เข้า
เย้
ได้แล้ว
ในที่สุดหลังจากที่พวกเราได้กันไป เท่านี้ แต่เขาเพิ่งได้ตัวเดียว
เป็นไงล่ะ เขาพิถีพิถันไง
มาก ในขณะที่เราแบบเฮ้ยตัวนี้สวยหยิบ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 
เรามันเน้นจับไปก่อน แล้วค่อยไปนึกถึงของ
เน้นซื้อไปก่อน
ส่วนในแพรนี่หยิบได้หยิบเลยเนี่ย เดี๋ยวไปตามเขาก่อน
ไม่แจ้งเตือนไม่รู้ไม่รู้จะเปิดเหมือนพระจันทร์หรือเปล่า
เปิดหมดพระจันทร์
คนที่เรากำลังโทรหานั้น
มันปิดเสียงเฉยเลย
ได้ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างยกเว้น สิ่งที่ต้องการ
ได้อยู่ได้ได้เสื้อมาแมทแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือจะได้เสื้อไปใส่วันอื่นด้วยใช่ไหมนี่
ใช่แล้วค่ะ
นี่ฮะเขาได้มาอีกแล้วนะฮะ
คือแบบอะไรอะนักช็อปนี่ก่อน เต็มไม้
จอนอ
เหรอ
โอเค
เราแบบเฮ้ยตัวนี้สวยหยิบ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 เดี๋ยวก่อน
เสี่ยงต่อการโดนรถชนมากตอนนี้
แมวโดนรถชน
ไม่มาเรา ก็แดง
อันนี้ย้ายมาร้านใหม่แล้วนะฮะ เพื่อหาเน็กไทอันนี้เป็นร้านที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ร้านที่สามก็คือเพื่อนตอนนี้ก็คือไปนั่งตรงนู้นหมดแล้วเพราะว่าเหนื่อยกันทุกคนรอฉัน อาจจะเอาในไทยสีแดงนะคะ ยาวมากยาวกว่านะ โอเคเดี๋ยวไปจ่ายเงินเดี๋ยวไปจ่ายเงิน
สีส้ม
ส้มส้ม
กระดิ่งหูแล้วแต่ไม่เห็น
มีลูกค้าเอาไปลง TikTok ยอดวิวเท่าไหร่
สองล้านกว่า
อุ้ย
เขานอนในกระเป๋า
คนดังนะนี่
แต่ว่าวันนี้คนดังมอมมากเลย
คนดังไม่อาบน้
ยิงด้วย
ผมชื่อวันใหม่ครับ
อุ้ยขนดูนุ่ม
ผมกินอย่างกับพายุครับ
อุ้ยขนนุ่มมาก
Help me
พี่เศร้ามากเลยอะ
อุ้ยคนนุ่มจังเลย
หน้าแบบเพิ่งตื่นนอน
มีหนวดด้วย
มีหนวดข้างหนึ่งข้างซ้ายข้างขวา
ปล่อย
สีน่ารักมาก
ใครอยากรับไปเลี้ยงเลี้ยงได้นะ
กลัวนะเนี่ยกลัวกลัวโดนตอนนี้เอา
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็พอกันได้ของคร่าวๆแล้วเหรอเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งออกมาแล้วจะเข้ากับชุดที่เราได้หรือเปล่า
พี่พิมพ์โชว์หน่อย
คุณคิดว่าชุดของคุณจะเป็นยังไงอะออกมาเรสแมนแปมแน่นอนนี่คนนี้เขาแกมเขาแกมคุณมีคอนเซปต์ยังไงบ้าง
ไม่แต่อยู่มาในธีมแบบว่าชุดพื้นบ้านและพื้นเมือง
เฮ้ย แล้วของคุณยูคุณยูเป็นไงบ้างคะ เขาขำเขาค่อนข้างน่าสงสารนะคะ เพราะว่าเขาหายากมาก
แต่ว่าเออแต่ว่าแบบเราเชื่อว่าถ้าวันแต่งจริงน่าจะเฮ้ยออกมาดูดีอยู่จริงๆ
เขา ต้องรอดู อี พี ต่อไปเนาะ
ใช่แล้วคุณตองล่ะคะเป็นไง
แล้วก็ ของพื้นถิ่นพื้นบ้าน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ว่าจะลองไป adapt ดูนะ โอเค
อ่ะเนี่ยให้ดูแค่นี้แล้วก็เอาไป adapt ในสายตากันเอาเอง
ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวขอไปพักก่อนเนาะ
ใช่ทุกคนเหนื่อยมากแบบ
ไม่ไหว
จนแบบตาปูดกันหมดเลย
หากันตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้น่าจะบ่ายสามแล้วนะคะ
ก็นั่นแหละไปพักผ่อนก่อนเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย